สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปแล้วนะครับ เกือบจะสรุปแล้วนะครับ ก็เป็นวันที่ 15 เดือนธันวาคมนะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อเช้านะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปวัดที่ปู่567 นะครับ ซึ่งปู่567 ก็ให้ถูกมาในงวด 567 นะครับ ก็สำหรับในงวดนี้นะครับ ทางปู่ก็ให้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าที่ผมไปที่วัดมานะครับ ไปถวายอาหารเช้านะครับ ทางปู่ก็ให้มาที่หมายเลขนะครับ นี่คือหมายเลขครับ ปู่567 นะครับ ให้มาที่บนนะครับ เลข 3 ตัวนะให้ที่ 732 นะครับ 732 แล้วก็ 2 ตัวนะครับให้ 19 ครับให้ 19 นะครับ ประจำวันที่ 16 เดือน 12 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube นะครับ ก็พิจารณาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับในสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะครับ จงโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ